สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะรวมคลิป 2 วันเข้าด้วยกันนะทุกคน พอดีว่าคลิปวันที่แล้วนะครับ เราไม่ได้เอาเข้าไปด้วยเพราะว่า มันยาวนะ ก็เดี๋ยวมารวมในคลิปนี้เลยนะกันนะครับ สรุปก็คือคลิปนี้จะเป็นการทำพิธีกรรมทั้ง 2 วันนะ ก็วันนี้นะครับ เราเจอกับ quest สิกโลกนะ เกี่ยวกับพิธีกรรมอุดมสมบูรณ์นะครับ จะรอดไหมมาดูกันนะ แต่ที่แน่คือตอนนี้เนี่ย เรากดไปแล้วนะครับ ถ้าพลาดก็คือพลาดเลยนะ แต่จริงๆอะผมว่าไอพิธีกรรมอุดมสมบูรณ์นี่นะ มันง่ายนะครับ ง่ายพอๆกับพิธีกรรมชำระล้างเลยอะเพียงแต่ว่าเราต้องมีอาวุธปืนแล้วก็ฮิวเลือดให้ทันนะ นี่คือเขาเรียกว่าอะไรข้อปฏิบัติหลักเลยอะที่เราจะสามารถเอาชนะปีศาจนะครับ ติดคำว่าปีศาจมาจากเกมอีกเกมมาแล้ว <laughs> ซอมบี้พวกนี้ได้นะครับ แต่บางจังหวะผมก็เกือบหลับเหมือนกันนะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ บางทีหน้าจอเริ่มแดงแล้วอะแต่ดีนะที่กลับมาทันครับ เกือบหลับแต่กลับมาทัน <laughs> กดฮิวเลือดทันนะ ว่าแต่ตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ของอีเวนต์นี้กันครบหรือยังนะ ของอีเวนต์นี้ก็คือมี 3 อย่างใช่ไหมครับ โปสเตอร์ติดกำแพงนะ skin กระเป๋าแล้วก็ skin ชุดนะครับ ใครยังได้ไม่ครบรีบเลยนะทุกคนใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ ส่วนใครได้ครบแล้วก็ยินดีด้วยนะ เราก็จะได้ไปเก็บของอย่างเอ้า โดนอะไรอ่ะ อ๋อ ปรสิตระเบิด พยาธิระเบิดครับ ใครที่ได้ของครบแล้วนะ ก็อย่าลืมไปเก็บของอย่างอื่นนะครับ ไปแลกของอย่างอื่นกันด้วยนะ ใครที่แบบกำลังตามหาชิ้นส่วนประกอบรถ ATV แบบผมเนี่ยก็บอกเลยว่ายิ้มหวานมาก ผมนี่แบบว่าโล่งใจมากอะคือเราจะได้ไม่ต้องไปบังเกอร์บราโวพักใหญ่ๆเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เราได้ถังแดงครบแล้วเหลือแค่กระปุกเกียร์1อันนะครับ คือตอนนี้นะกำลังคิดอยู่ว่าจะเติมเลยดีไหมหรือว่าเราจะไปลุ้นเอากับที่ศูนย์ขนส่งหรือไม่ก็ส่งของที่ท่าเรือนะครับ เพราะว่าปั่นสล็อตเนี่ยช่วงนี้คงไม่ได้ไปปั่นนะ เพราะว่าเราจะเก็บฝาไว้ใช้ในอีเวนต์วันที่ 13 นะเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ อีเวนต์วันที่ 13 นี้นะก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับการใช้ฝากระป๋องสีแดงนะ ดังนั้นเนี่ยใครจะใช้ในตอนนี้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะทุกคนอย่าใจร้อนครับ คุณได้ใช้ในวันที่ 13 แน่นอนนะ อย่างผมเนี่ย ตอนแรกว่าจะไปครับ ไม่ละ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวกะว่าพอทำพิธีกรรมเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่บังเกอร์อัลฟากัน เพราะว่าผมมี quest การปล้นอยู่ที่นั่นนะชั้น 2 ซึ่งเดี๋ยวคงตัดไว้อีกคลิปหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมลองหารเฉลี่ยกันแล้วเนี่ย มันจะยาวแบบยาวมากเลยอะ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าไม่ได้ลงวันนี้ก็อาจจะลงวันถัดไปนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีบางคลิปที่ผมอัดไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลงอ่ะ คือไม่รู้ว่าจะเอาไปอยู่ในแคตตาล็อกไหนอ่ะ <laughs> หมายถึงว่าวันนี้ถ้าเราเอาเข้าเราเอาไปรวมกับคลิปของอีกวันหนึ่ง เอ๊ะ มันก็จะไม่ค่อยเข้ากัน เพราะว่ามันคนละส่วนคนละเนื้อเรื่องกัน ก็เดี๋ยวทำเป็นคลิปสั้นหรือคลิปแบบ ไม่ใช่คลิป short นะ แต่หมายถึงว่าคลิป 5 นาที 10 นาทีนะครับ เอาไว้ดูเล่นๆกันแล้วกันนะ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันได้นะครับ เฮ้ย จริงๆเราเอาได้เลยนะ เฮ้ย ผมว่าเดี๋ยวผมดูอีก2รอบดีกว่าไหม เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องได้ เราจะเอาไอ้เล่น4กะโหลกไง เพราะว่า4กะโหลกอ่ะ เราจะได้เครื่องบูชาทั้งหมดนะครับ 500 ถ้าเล่นอีก2รอบเราก็จะได้ 1,000 ชิ้นเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถหยิบของตรงนี้ได้2อันเลยนะ แลกของได้ ตอนนี้เราเอา ได้รองเท้าแน่ๆครับ อย่างนี้ รองเท้าอย่างเดียวเลยนะ <laughs> เกลือ <laughs> โอเค เราได้รองเท้าที่จะใช้ในอีเวนต์ โห แต่เสื้อกางเกงจะพังแล้วอะ เอาหมวกก่อน หมวกสวาดเลยไหม เอ๊ะ เอาหมวกนี้ดีกว่านะครับ หมวกเสริมกำลัง เสื้อผ้าพังไม่เป็นไรมั้งนะ ถ้าไม่ไหวแล้วก็ปัดหน้าจอออก มันได้หรือเปล่าไม่รู้อะ ยังไม่ได้ปัดไง เฮ้ย ทำไมตัวนี้มันวิ่งไวจังวะ เนี่ย แล้วบอกคนอื่นว่าอย่าวิ่งโดนเลือดนะ เราก็ไปวิ่งโดนเลือด <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะ แต่จะว่าไปนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเสียดายอีเวนต์นี้เหมือนกันนะ ที่ พูดถึงเรื่องชุมชนใช่ไหม คือถ้าใครยังไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับชุมชนนี้นะครับ สามารถไปดูย้อนหลังในคลิปเก่าๆของผมได้นะ เกี่ยวกับชุมชนนี้นะครับ หรือถ้าใครอยากรู้จริงๆ เดี๋ยวผมทำเป็นคลิป พอดแคสต์ให้ละกันนะ อธิบายเรื่องคร่าวๆนะครับ แต่ว่าต้องไปหาเนื้อเรื่องก่อน หมายถึงว่าไปดูคลิปเก่าๆก่อน แล้วก็ลองมาเขียนสตอรี่ดูว่ามันน่าจะเป็นอะไรประมาณไหนนะครับ ก็เผื่อแบบใครที่เพิ่งมาเล่นในปีนี้นะครับ จะได้ทราบโดยทั่วกันนะ เนี่ยที่ผมบอกว่าผลเสียดายก็คือ ตัวละครอื่นๆนะ ที่เราเคยเห็นกันในปีที่แล้วอะ พอมาในปีนี้เนี่ย ไม่มีเนื้อหาไม่มีอะไรเกี่ยวกับเขาเลยอะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเสียดายเนาะ มีอีเวนต์ทั้งทีครับ แต่กลายเป็นว่ามีแค่อีเวนต์ที่เราต้อง มาละลายปืนในอีเวนต์นี้แค่นั้นเองอะนะ หน้าแดงแล้วดีนะฮิวเลือดทัน แล้วเสื้อผ้าพังก็คือเรารับ damage แบบ 100% นะ <laughs> โอเค เหลืออีกรอบหนึ่งหรือเปล่าหรือผมลุยครบแล้วอะผมลืม <laughs> ครบแล้วหรือเปล่า เนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ย เสียดายน้องหมาก็เนี่ยคนฟันหญ้าเนี่ยเห็นไหม มันควรจะมีอีเวนต์ให้เขาพูดสักหน่อยนะ แต่เราก็ได้แค่บ่นครับทำอะไรไม่ได้ แต่จริงๆอ่ะ เวลามันจบอีเวนต์หนึ่งไปนะครับ ทางเพจของเกม Last Day on Earth เนี่ยเขาก็จะมาถามเกี่ยวกับ feedback ของอีเวนต์นั้นๆนะครับ ในเพจ Last Day on Earth Thailand นะ ก็ถ้าสมมติใครอยากแนะนำอะไรก็ตามนะครับ ไปที่เพจของ Facebook นะ Last Day on Earth อ่ะ มันจะมีเพจหนึ่งที่แบบเป็นเพจหลักอะครับ พิมพ์ภาษาไทยได้นะทุกคน ผมเคยพิมพ์ภาษาไทยไป <laughs> เขาตอบด้วยนะ <laughs> ไปหากันเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าคนไหน <laughs> เพราะว่า ตอบมาเหมือนกันนะ เขาคงแปลแบบ translate อะทุกคน คือเอาไปแปลอะ แต่ก็เข้าใจได้นะ เขาก็ตอบรับมาครับ ประมาณอารมณ์ประมาณว่าแบบ โอเค เราเข้าใจแล้วเราก็จะเอาไปปรับปรุงในอีเวนต์ถัดๆไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าอีเวนต์นี้นะ มีให้ มี feedback อีกนะ มีให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีให้ แสดงความคิดเห็นก็อาจจะไปเม้นอีกนะครับ แต่รอบนี้จะไปเม้นภาษาอังกฤษละ โอเค ไป translate เป็นภาษาอังกฤษเอาก็ได้นะ ได้เหรียญ20เหรียญมาช้าไปไหมอ่ะ <laughs> คือเราได้ของครบแล้วอ่ะ มันก็เลย ไม่เป็นไรนะ ถือว่ารอไว้ใช้อีเวนต์ถัดๆไปแล้วกันนะครับ ก็ นี่เป็น คลิปในส่วนของเมื่อวานนี้นะทุกคน เราก็มาต่อกับคลิปในวันนี้ครับ คือทุกคนผมสารภาพตามตรงว่า ผมเล่นอีเวนต์นี้เนี่ย ตอนวันแรกนะครับ เล่นประมาณบ่าย2โมงนะ วันที่2เล่นประมาณ3โมงครับ วันที่4ก็คือ เอ๊ะ 1 2 3 ไม่แน่ใจว่า3หรือ4เนี่ย เล่นตอน5โมง แล้วสุดท้ายก็คือวันนี้ผมต้องมาเล่นตอน5โมง ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะ ไม่เล่นก็ไม่ได้ทุกคน เพราะว่ามันแจกของฟรีเยอะนะครับ คือเราก็จะเล่นทุกวันนี้แหละนะ เล่น4กะโหลกด้วย ยอมเสียปืนไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ายังไงเราก็ต้อง ทำคลิปอยู่แล้วไง เผื่อใครแบบเป็นมือใหม่แล้วก็อาวุธไม่ถึงอ่ะ จะได้เห็นว่า ทำไมผมถึงบอกว่าปืนมันสำคัญกับเกมนี้นะ นอกจากปืนแล้วเนี่ย เสื้อผ้าแล้วก็อาหารนะครับ ก็จำเป็นกับสำหรับเกมนี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีเวลาฟาร์มก็ไปฟาร์มกันเถอะนะ แต่เราอาจจะต้องสละสัก วันหนึ่งครึ่งวันอะไรแบบนี้ครับ หมายถึงว่า สมมติวันนี้เราตั้งใจจะไปที่บังเกอร์อัลฟาใช่ไหม วันต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องสละช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นสักวันหนึ่งอะ ไปฟาร์มของเก็บไว้หน่อยนะครับ ฟาร์มทั้งอาวุธทั้งยาทั้งอาหารอะไรพวกนี้ครับ ฟาร์มไม้ฟาร์มอะไรพวกนี้มาเก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะวันถัดไปเราจะได้ไปลง map ที่มันยากๆได้นะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำเลยนะทุกคนก็คือโมเตลล้างครับ ไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ของที่ drop ส่วนใหญ่ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็เมื่อวานมีคนถามผมเกี่ยวกับเรื่อง ท่าเรือนะครับ ว่ามือใหม่ควรลงยังไงพอดีว่า คลิปเมื่อวานเนี่ยผมทำคลิปเกี่ยวกับลงชั้นใต้ดินของท่าเรือไป เพียงแต่ว่าอันนั้นน่ะมันไม่ได้เหมาะกับมือใหม่ไง ก็เดี๋ยวรอให้มันรีแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้สัญญาเลยว่าเดี๋ยวจะทำให้นะครับ ส่วนคลิปนี้อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะ ไป ทำพิธีกรรมกันอีกรอบนะ เมื่อวานเราก็เจอกับพิธีกรรมอุดมสมบูรณ์ในระดับ4กะโหลกนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า4กะโหลกของวันนี้เนี่ยเราจะเจอกับ พิธีกรรมอะไรนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเจอพิธีกรรมอะไรนั้นนะครับ เราก็ไหวอยู่แล้วนะ ยกเว้นพิธีกรรมกวาง <laughs> เคยเล่นแล้วไงแล้วแบบกวางมันตุยก่อนนะ แต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งแนะนำมาว่าพี่ใช้ VSS สินะ มันแรงพี่ อยากใช้เหมือนกันแต่ว่า มันต้องไปปั่นสล็อตถึงจะได้ไง ใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยเราก็ไม่ค่อยอยากจะเอาอาวุธจาก <laughs> ที่ทำอะไรนะ ที่ ปั่นสล็อตมาใช้อะนะ แล้วก็ พี่กล้องนะครับ ผมขอเรียกพี่กล้องแล้วกันนะ เพราะว่าโปรไฟล์ของพี่เขาเป็นรูปกล้องนะ อันนี้เป็นพี่อีกคนหนึ่งนะครับ ที่สนับสนุนช่องมาโดยการสมัครสมาชิกนะครับ ณ ตอนนี้คือมี3คนนะ ก็คือมี น้องยิบ น้องชลบุรี น้อง ไม่ใช่น้อง พี่ซีโร่ แล้วก็ คุณกล้องนะครับ พี่ก้องแล้วกัน ที่เป็นผู้สนับสนุนรายเดือนมานะ ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีพี่ที่ท่านอื่นใจดีมาสมัครสมาชิกช่องผมหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นไปได้ ถ้าสมมติได้ มีการสมัครสมาชิกเพิ่ม เดี๋ยวผมจะ มาขอบคุณท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนช่องผมนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่กด Super Thanks มานะครับ หรือจะเป็นผู้ที่กดสมัครสมาชิกนะครับ เดี๋ยว ผมจะขึ้น เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอบคุณหลังคลิปท้ายคลิปนะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่ช่วยให้ผมแบบ มีกำลังใจเพิ่มขึ้นเป็นคูณ10เลยแล้วกันนะ เพราะว่าทุกคนที่มาดูช่องนี้ก็เป็นกำลังใจคูณ2แล้วนะครับ คนที่กด sub ก็คูณ3เข้าไปนะ แต่คนที่แบบสนับสนุนช่องแบบเป็นรายจ่ายมาอะไรแบบเนี้ย คูณ3คูณ4คูณ5ไปเลยครับ <laughs> กราบขอบพระคุณณจุดๆนี้นะ เราต้องพูดถึงพวกเขาด้วยนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งทุกคนนะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ขอบคุณอะไรแบบนี้นะ ขอบคุณทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คนที่แวะมาดูทุกคลิปอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะคลิปไหนก็ตามนะ คนที่กด Subscribe นะครับ หรือคนที่หลงเข้ามาแล้วรู้สึกว่า ชอบช่องผมก็กดติดตามกด Subscribe กันได้นะครับผม โอเค ก็ นี่แหละครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครกด Super Thanks หรือแบบเป็นคอมเมนต์ที่ดูแล้ว เฮ้ยมันดีมากเลย เดี๋ยวผมจะปักหมุดให้นะ แต่ว่าคลิปนึงอ่ะมันปักหมุดได้แค่คนเดียวนะครับ ต้องขออภัยนะ จุดๆนี้นะครับ ขอพูดแบบสไตล์อะไรนะ พิสตี้หน่อย <laughs> ณ จุดๆนี้นะครับ เราก็จะไปกันที่ ชุมชนนะครับ เพราะว่าชุมชนเนี่ยนะวันนี้นะมันมีอีเวนต์พิธีกรรมนะครับ ซึ่งพิธีกรรมเนี่ยก็จะมีพิธีกรรมทั้งหมด4พิธีกรรมนะครับ ซึ่งแต่ละพิธีกรรมนั้นมันก็จะมี <laughs> เดี๋ยวนะ ชอบแบบนี้ไหม พอดีไปดูโน้ตอุดมแบบเดี่ยวมา แล้วเขาใช้ ผมจำไม่ได้ว่าอีกเดี่ยวไหนนะ แต่ว่าเขาจะมีการพูดโดยใช้แบบ สำเนียงของพิสตี้นะครับ ก็นั่งขำอยู่พักใหญ่วันนี้ <laughs> ถือว่าเป็นการดูแบบคลายเครียดนะทุกคน อ่ะโอเค กลับมาเข้าเกมก่อน <laughs> ดึงสติก่อนนะ อ่ะ วันนี้นะครับเราจะเจอกับพิธีกรรมอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าสุ่มก่อน ได้กางเกงมา1ตัวครับ แล้วก็ของอย่างอื่นก็คือเกลือนะ โอ้โห เดี๋ยว พิธีกรรมอันนี้เสริมแกร่งอะ โอ้ อ่ะ โอเคครับ เพื่อทุกคนผมทำได้มาเฮ้ยจะตายแล้วทุกคน คือพิธีกรรมเนี้ยบอกเลยว่า ถ้าเป็นระดับ 2-3 กะโหลกก็ว่ายากแล้วนะ อันนี้มัน4กะโหลกครับ แล้วดูไอ้นักจู่โจมแต่ละคนใส่ชุดเกราะมาด้วยนะ แล้วก็ ใส่ชุดกันสาดมาเลยอะ ปืนธรรมดามันจะยิงไม่ค่อยเข้านะครับ เราก็เน้น ฮิวเลือดให้ทันพอนะ และนี่ขนาด เวฟแรกนะครับ กล่องพยาบาลหมดไปแล้ว9 <laughs> กล่องนะ แล้วมันมีตั้งหลายเวฟ มี2เวฟมั้งก็จำไม่ผิดนะครับ ส่วนเวฟที่2เนี่ยมันจะมีหัวหน้ามันมาด้วยนะ หัวหน้ามันก็คือตัวที่ ใช้ดาบไฟนี่แหละครับ วิธีการสู้ก็คือยิงครับอย่างเดียวเลยยิงอย่างเดียวเลยนะแล้วก็วิ่งให้ทันนะครับ อย่าไปยืนให้มันตบนะถ้าโดนมันตบนะครับ ยืนนิ่งๆให้มันตบบอกเลยว่า คุณตายได้ตลอดเวลาเพราะว่าคุณคิดดูนะตัวหนึ่งทำ damage เท่าไหร่อ่ะลองดูดิ14 26อะไรเงี้ย 6-7 ตัวคือตีทีเดียวเรียบร้อยครับ ลงไปนอนคุยกับต้นไม้พิธีกรรมเลยนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยต้อง ดูเลือดตัวเองเลยนะพยายามกะจังหวะในการฮิวเลือดให้ทันนะครับ ไม่งั้นเนี่ย อาจจะหาว่าไม่เตือนนะ <laughs> ทำไมมีเด้งแจ้งเตือนอะไรมา เช็คแป๊บหนึ่งนะทุกคน เฮ้ย โอ้ยขอบคุณคุณวาลีสีเทานะครับ สำหรับการกด Super Thanks มาโอ้โหเยอะนะ โอเคเดี๋ยวผมเอาขึ้นท้ายคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้ตัดต่อไปเลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลย นะ แบบนี้ต้องจัดคลิปยาวให้ พี่เขาสักหน่อยแล้วนะ เพราะว่าพี่เขาขอคลิปแบบยาวๆมาเลยจะได้ดูตอนทำงานไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าได้ไหม <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าผมไปบังเกอร์อัลฟานะครับเดี๋ยวทำคลิปยาวๆให้นะถ้าไม่ยาวเดี๋ยว ไปไหนต่อเดี๋ยวไปส่งของต่อด้วยนะครับไปลุ้นกระปุกเกียร์กันนะ เดี๋ยวทำคลิปยาวให้พรุ่งนี้บอกเลยว่าคลิปยาวนะทุกคนบอกไว้ก่อนเลย <laughs> ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะ แล้วก็ใครที่ผมยังไม่ได้ขอบคุณก็ต้อง ขอบคุณณจุดๆนี้นะครับที่แบบ สนับสนุนช่องผมมาเนี่ย เห็นไหมบอกแล้วว่า <laughs> ทุกครั้งที่แบบมีคนสนับสนุนอะไรมาแบบนี้มาโอ้โหพูดผิดเลยว่ะ คือแบบว่าถ้าสมมติมีใครสนับสนุนช่องผมแบบนี้มาเนี่ย ผมจะแบบ happy มากเลยดูทุกคนดูจากน้ำเสียงของผมนะตอนนี้ได้นะครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมคนที่ทำ YouTube ถึงแบบ เห็นอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกว่าฟินนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับ สู้กับ ฝันร้ายนะก็คือไอ้ นักจู่โจมสีกะโหลกนะวันนี้นะครับ เอาปืน AK ยิงเลยแล้วกันนะ เฮ้ยจะว่าไป เดี๋ยวนะครับ ผมอะ มี อาวุธสองอย่างที่ผมกำลังคิดว่าจะแต่ง แต่ผมอยากจะถามทุกคนเหมือนกันนะว่าผมจะแต่งอาวุธชนิดไหนก่อนดีนะ ตอนนี้มี2อาวุธนะครับที่ผมจะ มาซาวความคิดเห็นกันนั่นก็คือ1ปืนยิงลูกระเบิดครับ พิมพ์เขียวอันนี้ผมได้มาจาก การเติมเงินนะ ก็คือเติมไอ้เส้นทางชีวิตไปครับ เติมเงินในเส้นทางผู้รอดชีวิตไปใช่ไหม439 บาท แล้วมันได้ของเยอะมากเลยโดยเฉพาะ ของสำคัญเยอะมากๆนะแต่ที่ผมแบบ นอกจาก skin แล้วที่ผมแบบเฮ้ย มันเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็คือ ปืนยิงลูกระเบิดครับ แต่งเดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทำไมรู้สึกว่าวันนี้พูดติดๆขัดๆเอาใหม่นะเดี๋ยวขอตั้งสติก่อน 1 2 3 คือผมได้พิมพ์เขียวปืน AK ที่สามารถตกแต่งแล้วสามารถยิงระเบิดได้ครับ อันนั้นคือ1ชิ้นนะ แล้วก็ อันที่2ก็คือ เลื่อยเฉือน ที่มันเป็นอันสีแดงๆอ่ะทุกคน ตอนนั้นรู้สึกว่าผมได้มาจากไหนนะ อ๋อจากพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวหายากที่ว่าได้จากการเก็บแต้มซีซั่นฤดูกาลนะครับ แล้วเปิดได้พอดีต้องย้อนกลับไปดูคลิปไหนอะผมจำไม่ได้แล้ว พอดีว่าผมไล่ดูไง เฮ้ย ผมมีพิมพ์เขียวอันนี้ด้วยเลยวะ ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่า ระหว่าง ปืน AK ยิงระเบิดได้กับ เลื่อยที่มันเฉือนอะไรสักอย่างสีแดงๆอ่ะ ผมควรจะแต่งอันไหนก่อนดี ก็ มาแนะนำกันได้นะครับ เรา ทำตาม คอมเมนต์อยู่แล้วนะ <laughs> ทำตามท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่แบบว่าให้ผมทำ challenge เอาอาวุธชนิดนี้ไปสู้กับ ซอมบี้ตรงนี้ตรงนั้นหน่อยก็ ถ้าอันไหนทำได้จะทำให้นะ แต่ว่าถ้าอันไหนทำไม่ได้ต้อง ขอติดไว้ก่อนนะทุกคน แต่ว่ายังไงเดี๋ยวทำให้แน่นอนนะครับ ส่วนหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้ทำให้ก็คือ ยังไม่ได้ทำให้ก็คือ ของบางอย่างเรายังไม่มีนะ อย่างพวกโดรนนะครับ บอกไว้เลยว่าบอกไว้ก่อนว่าโดรนเนี่ยผม ของตกแต่งมัน ของที่เอามาคราฟมันหายากมากๆ เพราะว่าชิ้นส่วนบางอย่างอ่ะเราต้องเอาไปทำถิ่นฐานก่อนถึงจะมาแต่งได้นะครับ แล้วก็ของบางอย่างนี่ผมยังไม่เคยเห็นในเกมเลย อย่างพวกปีกหมุนอย่างเงี้ยเรายังไม่เคยเจอเลย ผมก็เลยคิดว่า เอาไว้เดี๋ยวผม ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรื่องของโดรนค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำตามเนื้อเรื่องไปก่อนนะตอนเนี้ย ถ้าเราได้รถ ATV เมื่อไหร่ผมสัญญาเลยว่าได้วันแรกเดี๋ยวผมจะไปสำรวจ สถานที่แห่งใหม่เลยครับ ใครที่รออยู่ก็ อีกไม่นานทุกคน คือผมกะว่าผมจะไปส่งของทุกวันไง มันต้องได้สักครั้งแหละ ถ้าไม่ได้ก็คงต้องเติมนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าซีซั่นหน้าเนี่ยมันมาช่วงไหน พอดีพี่ซีโร่ถามผมว่าทำไมไม่เติมซีซั่นนี้ไปเลยล่ะ มันจะได้เลยนะ ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามีใครอยากสนับสนุนไหมครับ ถ้าสมมติมีคนกดสนับสนุนเพิ่มมาเนี่ย เติมเลยก็ได้อะไรประมาณนั้นนะ แต่ตอนเนี้ย มีหนึ่งท่านแล้วครับที่กดสนับสนุนมาก็คือคุณวาลีสีเทานะ หรือพี่ที่ใส่หมวกกันน็อกนั่นเองนะครับ สนับสนุนเงินมาละ100 บาทแหม ขาดอีกเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยที่นี่กันทุกคนก็คือ อีเวนต์หยุดพักนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้หรอกคือวันนี้ผมจะไปลุยเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปมาให้ดูก็คือ บังเกอร์อัลฟาชั้น2นะครับเนื่องจากว่าเป็น เรามี quest การปล้นอยู่ที่นั่นนะก็คือไป เคลียร์ซอมบี้ทั้งชั้นนะครับที่ชั้น2ของบังเกอร์อัลฟา แล้วผมก็จะเอาคูปองสีแดงไปเปิด หีบ ไปเปิดกล่อง ที่บังเกอร์อัลฟาด้วยนะเพราะว่า ลุ้นครับว่าเราจะได้ระเบิด C4 ไหม เพราะว่ามันมีโอกาส drop C4 ใช่ไหมล่ะถ้าสมมุติเราได้ ระเบิด C4 จากการเปิดกล่องสีแดงเลยอะ ก็เท่ากับว่า quest การปล้นก็จะครบพอดีนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ ผมจำได้ว่าพี่แลมโบ้ถามผมว่า พี่แลมโบ้บอกผมว่ารอดูนะว่าผมจะได้พิมพ์เขียวโดน อะไรนะครับในอีเวนต์นี้ เฮ้ยผมตัดทิ้งไปเหรอหรือยังไงเนี่ย หรือคลิปที่แล้วผมลงไปแล้ววะเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีตอนท้ายคลิปนะครับ ถ้าสมมติไม่มีจริงๆเดี๋ยวผม ขอแบบตัดข้ามไปตอนที่ผมเปิด พิมพ์เขียวโดนเลยแล้วกันนะ มีความมึนๆทุกคนเพราะว่า ทำหลายคลิปมากครับคลิปมือใหม่ด้วยแล้วก็คลิปนี้ด้วยแล้วก็คลิปเกมอื่นด้วยนะ อ๋ออีเวนต์นี้ครับปล่อยให้มันยิงกันไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเราค่อยจัดการไอ้สองคน ที่หลังนะ คือถ้าเรายิงตอนเนี้ยทุกตัวมันจะยิงเราหมดเลยไง เราก็จะรับ damage เต็มๆเลยตอนนี้เราปล่อยให้มันฆ่ากันก่อนโอเคเรียบร้อยเราก็ลุยครับ อีเวนต์นี้ปืนเท่านั้นนะทุกคนอย่าใช้ดาบนะครับ ไม่ไหวนะ ยังไงยังไงนี่เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เหมือนเสื้อผ้าเราจะขาดนะ ตอนนี้เสื้อจะพังแล้วไม่เป็นไรเราเอาของไว้ก่อนทุกคน แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราได้น้ำมันแน่นอนนะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมพี่ถึงมีน้ำมันเยอะหมายถึงผมนะมีถึงน้ำมันเยอะ ผมก็บอกกับทุกคลิปเลยว่าอีเวนต์นี้มันให้น้ำมันทุกคน อีเวนต์นี้ให้น้ำมันนะอย่าลืม อีเวนต์มอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ยากหรือง่ายนะครับมีน้ำมันหมดนะ อย่าลืมพก ขวดน้ำเปล่าที่ไม่มีน้ำไปแล้วด้วยหรือใครมีแกลลอนนะครับก็พกแกลลอนไปด้วยนะ ลักน้ำมันก่อน อย่างน้อยๆเนี่ย ก็ได้ประมาณ1แกลลอนแล้วนะ ถ้าอีเวนต์มอเตอร์ไซค์อันไหนมีมอเตอร์ไซค์เยอะ2คันนะ เราก็จะได้น้ำมันเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ การปล้นก็เช่นกันนะ การปล้นเนี่ยบางทีเราไปเจอบ้านที่แบบดีๆหน่อย มันก็จะมีน้ำมัน drop ด้วยนะครับ แล้วก็บางทีมีมอเตอร์ไซค์จอดนอกบ้านเราก็สามารถไปลักน้ำมันกลับบ้านได้นะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ถามมาได้เลยนะ เดี๋ยวต้องมีสักคลิปแหละที่ผมจะรวบรวมคำถามทุกคนนะครับ มาตอบ ทำเป็นคลิป Q&A ไปเลยนะ ตั้งแต่อดีตยันจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ และอนาคตก็อาจจะแบบว่ารายสัปดาห์รายเดือนอะไรก็ว่าไปนะ ตราบใดที่ยังมีคนดูคลิปผมอยู่ก็ผมก็จะทำเรื่อยๆนี่แหละนะ โอเค ยิ่งมีผู้สนับสนุนแบบนี้บอกเลยว่าเต็มที่ครับ <laughs> ขอบคุณอีกครั้งนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ช่องว่างมันเหลือเสียดายก็เดี๋ยวขนไม้กลับไปเผาถ่านด้วยนะ ทำไมผมถึงใช้ถ่าน ทำไมผมถึงใช้ถ่านในการเผาเหล็ก หลอมเหล็กที่ถิ่นฐาน เพราะว่าถ่านมันมีอายุการใช้งาน เขาเรียกว่าอะไรนะ อายุในการเผาผลาญนะ นานกว่าไม้ฟืนธรรมดานะครับ ทราบกันหรือเปล่าเอ่ย แต่ว่าการจะเผาถ่านแต่ละทีก็นานเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าเราเอาถ่านไปเผาเนี่ย มันก็จะเพียง มันจะพอดีเลยอะกับการเอาเหล็กไปหลอมจำนวน 20 อันใช่ไหม ถ่าน 19 ก้อน เพียงพอต่อการหลอมเหล็ก 20 แท่งนะครับ ที่ถิ่นฐานนะ ผมใช้วิธีนี้อยู่นะครับ แต่ในส่วนของถ่านหินเลนนั้น อันนี้ผมยังไม่ได้ลอง แต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะไปคราฟ ไม่ใช่คราฟสิ จะไปเอาหินเลนมาก่อน <laughs> แต่มันคราฟยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องไปลองดูครับ โอเค ของเต็มเรียบร้อย เอากระเป๋ากลับมาก็ได้มั้ง ไม่ต้องเก็บละ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นคลิปอะไรก็ว่ากันนะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้ายาวนะครับ <laughs> ตอบแทนผู้สนับสนุนหน่อยนะ ขอบคุณนะครับพี่ เราดูรถ ATV ของพี่อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวจัดให้เลยนะ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย 4 คนนี้ครับ ที่กดสนับสนุนมานะ กดติดตาม กดสมัครสมาชิกนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ